สวัสดีครับมาดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ หอยเบี้ยครับหรือว่าเบี้ยหอย เบี้ยแก้ที่เรียกกันนะครับ เป็น หอยฝาเดียวครับชนิดฝาเดียว หอย สมัยก่อนนะครับใช้เป็นเงินตราเลยครับเงินตราสมัยแรกเริ่มประวัติศาสตร์คือใช้ อันนี้นะครับที่แลกเปลี่ยนซื้อของ ใช้กัน ก่อนจะมาเป็นเงิน ตราเงินพุดด้วงอะไรต่างๆนะครับ หรือเงินอีแปะอะไรแต่เงินนี้ไอ เบี้ยหอยนี้คือใช้เป็นสิ่งแลกเปลี่ยน ก่อนแรกเริ่มประวัติศาสตร์ ตอนนี้ก็มีเก็บกันในพิพิธภัณฑ์นะครับส่วนอันนี้ผมได้มาจากต่างประเทศครับ เงินตราสมัยแรกเริ่มประวัติศาสตร์ หรือเรียกว่าเบี้ยแก้ก็ได้นะครับ มีคุณสมบัติเยอะเมื่อก่อนใช้เป็นเงินตรานะครับแทนเงินตรากันแต่ยุคปัจจุบันเขาจะทำเป็นเบี้ยแก้ เบี้ยแก้นี้หมายถึงว่าเป็น แก้ของ คุณไสย ไสยศาสตร์ อะไรพวกนี้ครับนี่ก็เรียกเบี้ยแก้ คนที่จะพกพวกอันนี้ติดตัวไว้คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังว่า จะไม่โดนของพวกนี้พวกคุณไสยอะไรพวกนี้ครับจะไม่โดนไม่เข้าตัวนะครับ นี่คนแก่เล่ามาให้ฟังนะครับ ก็เรียกว่าเบี้ยแก้ แล้วก็ถ้าจะ ให้ ดีก็เขาจะเอาไปร้อยแล้วติดไว้กับตัวเลยแขวนไว้กับตัวแขวนกับเอว กับคอก็แล้วแต่นะครับคือจะถักกับไหมพรม เป็นรูปสวยงามครับ นี่คือเบี้ยแก้ มีลูกปัดสมัยก่อนที่ใช้กันทำ เงินตรานะครับนี่ครับ อันนี้คือเหมือนกันเลย อันนี้ได้มาจากต่างประเทศนะครับ อันนี้คือเบี้ยหอยหอยเบี้ย เบี้ยแก้ เรียกได้3อย่าง3ชนิดคือหอยฝาเดียวนะครับ ก่อนจะมาเป็นเงินตราเงินพดด้วงเงินอีแปะอะไรก็แล้วแต่ จะใช้อันนี้ก่อนแลกของซื้อขายของกันนะครับเป็นแทนเงินตรานะครับ วิวัฒนาการของเงินตราทางภาคใต้นะครับ ก็เก่งนะครับมนุษย์เราก็เก่งมากมีของ มาแลกเป็นสินค้า ก่อนจะมีเงินเข้ามา ใช้หอยเบี้ยเบี้ยแก้หรือเบี้ยหอย ก็ ลองเข้าไปดูนะครับแถวพิพิธภัณฑ์ทั้งหลายจะมีนะครับมีเก็บกันไว้เขา จะเก็บเป็นที่ระลึกกันไว้ว่าสมัยก่อนเคยถูกใช้เป็นเงินตราแทนเงินตรากันนะครับ เข้าไปศึกษาเข้าไปดูกันได้ครับตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆที่พิพิธภัณฑ์ทางภาคใต้ก็มีเยอะนะครับพวกนี้มีเยอะอยู่แต่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ ไม่มีอยู่ข้างนอกแบบนี้เลยนะครับนี่น้อยผมได้มาจากต่างประเทศครับอันนี้ ก็น้องๆที่จะศึกษาอะไรแบบนี้ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ลองเข้าไปดูกัน ตามเว็บไซต์อะไรต่างๆที่เขาเขียนมีเบี้ยแก้อะไรพวกนี้นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ